สวัสดีครับวันนี้จันทร์ที่ 19 กุมภาพันธ์ 2024 ขณะนี้ผมอยู่ที่นาของแม่บัวสอน เป็นนาของคนอื่นนะครับ แต่ว่าได้ทำนาในวันเดียวกัน ก็เลยอยากให้ดูเปรียบเทียบนะครับระหว่างนาของคนอื่นที่เขาใส่ปุ๋ยเต็มกำลังนะครับ กับนาของผมที่ไม่ใส่ปุ๋ย มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไม่ใส่ปุ๋ย แล้วก็ไม่ไถด้วย ที่นี่เขาไถคลาดดำและก็หว่านด้วยนะครับ ส่วนของผมนี้หว่านอย่างเดียว นอกจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ดูแลน้ำอันนี้ก็คือคลองน้ำนะครับ คลองน้ำที่ผันเข้าในนาของผม ก็ทำเป็นลิ้นอยู่ตรงนี้เพื่อว่ากันน้ำไหลย้อนกลับ <coughs> ดูนะครับความงามผมก็ <laughs> ดูแล้วงามสู้เขาไม่ได้ครับ มองด้วยสายตาครับ นี่คือพื้นที่นาของผม ก่อนหน้านี้มันขาดน้ำครับ ตรงที่บางๆที่มองเห็นน้ำเยอะๆนะคือข้าวมันไม่สวย เพราะขาดน้ำส่วนแถวนี้ก็ได้น้ำตลอดครับ ดูความสดความเขียวแล้วก็สู้เขาได้อยู่นะตรงนี้ กับฝั่งนี้ครับ อันนี้สู้ได้ อันนี้สู้ได้อยู่กับที่เขาใส่ปุ๋ยเต็มกำลัง แต่ของผมไม่ได้ใส่เลยสักหยดครับ อันนี้สู้ได้ ตัวนี้มันไม่ขาดน้ำครับ ส่วนงานนี้มันขาดน้ำมันก็เลยมีปัญหา โอเค เท่านี้ก่อนเดี๋ยวสต็อปแล้วก็ไปดูตอนอะไรนะ ตอนปลายนา สต็อปตรงไหนอ๋อเห็นแล้ว